สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาเจอกับใครไม่ติดแต่ Soundtiss นะคะวันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ทุกคนทายถูกหรือเปล่าแต่เราก็พยายามหาชุดที่แบบว่าก้ำกึ่งๆที่จะเหมือนที่สุดวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าเป็นเรณูในเรื่องกรงกรรมนั่นเองก็เป็นกระแสที่ดีมากในตอนนี้นะคะเทรนด์ทวิตเตอร์คือขึ้นตลอดที่ทุกครั้งที่ออกอากาศนะคะแต่ก็ยอมรับเลยว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้ดูนะคะคือกระแสมันแรงมากแล้วเราเห็นรูปเบลล่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยสีปากแซ่บแต่งตัวแต่งหน้าเราก็เลยไปดูรูปนะคะต่างๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากลองแต่งลุคนี้เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้แบบทาปากแดงเท่าไหร่ก็เลยเลือกลุคเรณูมาละกันนะจ๊ะก็ไปดูกันเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะจะลองของใหม่ค่ะทุกคนคือนี่ไม่ได้ลองของใหม่ลงช่องมานานมากแล้วนะวันนี้จะมาลองเป็นรองพื้นนะคะของแบรนด์นี้อันนี้คือรองพื้น Somarese Pro HD SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะเป็นสูตร Glow Smooth Foundation ก็คือมันจะมีความ glow แหละมาเดี๋ยวมาลองกันเขาเคลมมาว่ากันน้ำกันเหงื่อแล้วก็คุมมัน 12 ชั่วโมงเขามีทั้งหมด 3 สีก็คือเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ตูใช้เบอร์สีเข้มสุดเลยนะคะสิ่งที่สังเกตได้เลยก็คือปกปิดค่อนข้างดีเลยรอยแดงอะไรเงี้ยหายแต่ว่าตอนนี้พอลงไปแล้วเรารู้สึกว่ามันจะขาวกว่าหน้าเรานิดนึงหรือเปล่าแต่ว่าเราดูไปสักพักเพราะว่ารองพื้นส่วนใหญ่ที่ตู่ลองเนี่ยก็คือตัดสินจากวิแรกไม่ได้นะคะก็คือต้องรอไปสักพักแล้วมันจะแบบค่อยๆปรับแล้วก็พอตู่ใช้ฟองน้ำลงเนี่ยตู่รู้สึกว่าตัวรองพื้นมันก็โอเคเลยคือไม่หนามาก แต่เราว่าใครที่ชอบความแบบรองพื้นงานปกปิดที่ไม่ matte เกินยังมีความแบบ glow มีความผิวของหน้าอยู่เราว่าน่าจะชอบ อันนี้คือผิวจริงๆของตู่พอเปิดคอขึ้นมาก็ดูแบบไม่แปลกนะเพราะว่าสีหน้าก็ดูเข้ากับสีตัวอยู่พอลงไปสักพักเราว่ามันโอเคมากมันโอเคมากทุกคนตัวนี้เนี่ยราคา390 บาทแก390เดี๋ยวเราดูส่วนผสมเขาก่อนนะคะเผื่อแบบใครอยากรู้ว่ารองพื้นตัวนี้มีส่วนผสมของอะไรบ้างอันนี้จะมีส่วนผสมของอะโลเวล่าที่จะช่วยสมานผิวนะคะแล้วก็สารสกัดจากเมือกหอยทากทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็มีน้ำแร่กุหลาบอ่ะต่อไปนะคะเป็นแป้งที่เราภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าก็โดนป้ายยามาก็คือแบรนด์เดียวกันนะคะโซมาเรเซ่นั่นเองอันเนี้ยโอ้โหดูจากสภาพคือแบบเฮ้ยใช้จริงนะอันนี้ใช้จริงแป้งตัวนี้เขาบอกเลยว่าทำมาเพื่อแบบสำหรับผิวคนไทยโดยเฉพาะเขาบอกว่าตัวนี้เป็นแป้งพับผสมรองพื้นที่มี primer ด้วยงงปะ <laughs> คือเป็นแป้งพับผสมรองพื้นที่มี primer ช่วยพรางรูขุมขนอันนี้เขาเคลมมาแบบนี้นะคะแล้วก็เหมือนกันก็คือกันน้ำกันเหงื่อไม่เป็นคราบคุมมัน 12 ชั่วโมงก็คือคล้ายๆรองพื้นเลยนะคะตัวนี้ป้องกันแสงแดดนะคะ SPF 40 PA บวกบวกเขาบอกว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือเป็น Pro Light จากเกาหลีที่จะเหมือนแบบมีสปอตไลท์ส่องตามตัวส่องตามหน้าตลอดเวลาทำให้ผิวดู bright อะไรเงี้ยโอ้โหขนาดนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวลงให้ดูก่อนนะคะครึ่งหน้าคือจะบอกว่าแป้งเบอร์3เนี่ยมันจะมีความเข้มกว่ารองพื้นเบอร์3นะเนี่ยสังเกตเลยคือแป้งจะมีความเข้มกว่า เดี๋ยวอีกข้างนึงตู่ลงด้วยแปรงนะมันจะได้ดูแบบความแตกต่างระหว่างการลงด้วยพับกับลงด้วยแปรง มาถึงราคาแป้งกันบ้าง390 บาทจ้ะเท่ากับตัวรองพื้นเลยนะคะทุกคนอ่ะก็ถ้าใครที่อยากได้ความคุมมันหน้ากริบหน้าเนียนขนาดนี้เนี่ยก็ซื้อได้นะจ๊ะอ่ะต่อไปงานคิ้วนะคะคือว่างานคิ้วเบลล่าเนี่ยมีความแบบคิ้วเข้มเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เขียนคิ้วที่จะใช้ในวันนี้นะคะจะเป็นของ L'Oreal ตัวนี้นะจ๊ะเบลล่าก็มีความคิ้วโก่งแบบโก่งอะโก่งเลยนะคะ พอใช้แปรงปัดเนี่ยเราก็จะได้ไล่สีนะคะหัวมันจะได้ไม่เข้มเกิน เรียบร้อยจ้าต่อไปนะคะปัดขนคิ้วนิดนึงด้วยเคสเจลตัวนี้นะจ๊ะ ก็ปัดให้หัวมันมีความตั้งขึ้นนะคะให้ขนคิ้วมันเรียงเส้นสวยๆ คือจริงๆสีตาเบลล่าเนี่ยเราแทบไม่เห็นเลยนะแต่ว่าก็ลงสักนิดนึงแล้วกันวันนี้ก็เลยจะใช้เป็น brush on นะของ Coslook เบอร์ 08 เพราะว่ามันก็เป็นสีที่แบบน้ำตาลน้ำตาลอะไรเงี้ยก็ทาให้ทั่วเปลือกตาทาให้ตาไม่จืดเกินไป แล้วก็ตาล่างก็เล็กน้อยเหมือนกัน อ่ะต่อไปนะคะใช้ไฮไลท์ของ Wet n Wild เอามาทาให้ทั่วเปลือกตาตาจะได้ดูมีมิติดูเงาๆนะคะก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำแบบนี้หรือเปล่าแต่เราก็ทำเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากอยู่แล้วแต่ว่าก็ทำให้ตาสวยขึ้นนะจ๊ะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราลงไปเพื่อที่จะไป drop สีตัวเมื่อกี้ที่เราทาไว้นะคะมันจะได้ไม่เข้มเกิน ต่อไปก็คือเป็นงานโหดนิดนึงก็คืออายไลเนอร์นั่นเองคือจากในรูปเนี่ยนะก็คืออายไลเนอร์ชัดชัดมากนางมีความเขียนแบบ cat eye นิดนึงนะเราก็เริ่มจากหางก่อนแล้วก็เอ้ย ไม่เป็นไร ประมาณนี้พอนะคะนิดเดียวจริงๆหลังจากนั้นนะคะก็ลากจากกลางตามาจนถึงปลายที่เราเขียนมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เริ่มจากหัวตาด้วย เฮ้ยลืมบอกว่าใช้อายไลเนอร์ของอะไรวันนี้ใช้อายไลเนอร์ของ Clouda นะจ๊ะต่อไปก็ดัดขนตาแบบมาสคาร่าซึ่งขนตาก็คือปังอยู่นะคะ มาสคาร่าของ L'Oreal นะคะตัว Voluminous Lash Paradise
ซาวติ
เนี่ยอาลีฟ้า
ซาว เอาไป ซาวติดูนี่นะ น้องฟ้าลีฟ้าไปหมดแล้ว
มีกล้องแล้วพูดเพราะมากเลยนะเพื่อน เมื่อกี้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นในห้องนาก็คือ อาริฟ้าผู้ป้ายยาแป้งโซให้เราเนี่ย ก็คือจะซื้อกล้องแล้วก็โทรมาร้องไห้เพราะว่าจะเสียตังค์ ต่อไปค่ะขนตาล่างก็ต้องมาเพราะว่าในรูปก็คือขนตาล่างนี่ก็คือมาเป็นเส้นๆเลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาขนตาสั้นขนตาตกงัดไงก็งัดไม่ขึ้นเราจะแนะนำมาสคาร่าตัวนี้จริงๆเพราะว่า มันดีแบบที่ล้างมาสคาร่าออกมาขนตาก็คือยังงอนอยู่มันเป็นแบบนั้นเลยเราไม่ได้โม้นะอยากให้ทุกคนลองจริงต่อไปปัดมาสคาร่าด้วยสีเดียวกับที่ทาตาเลยนะคะก็คือตัวคอสลุคนั่นเองเพราะว่าลุคนี้เนี่ยเขาไม่ได้เน้นแก้มเขาไม่ได้เน้นสีสันอะไรมากแต่เน้นงานปากมากขนาดบอกไม่เน้นงานแก้มนะแต่ลงไปก็คือเข้มอยู่พอแล้วพอละพอละต่อไปงานปากในเรื่องเนี่ยคือเบลล่าก็คือเปลี่ยนสีลิปหลายสีมากแต่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นในโทนแดงแดงอมส้มวันนี้ก็เลยเลือกใช้ลิปสติกสีแดงของ Sephora เบอร์ 24 นั่นเองนะคะวิธีการทาลิปสติกของเบลล่าก็คือทาตามรูปปากเลยจ้ะทาให้มีความกระจับที่สุด โหสีลิปสติกก็คือฟาดมาก
ถ้าเลือกได้ใครบ้างอยากมีชีวิตแบบนี้
โอเคทุกคนเสร็จแล้วนะคะบอกแล้วว่าง่ายมากจริงจริงๆเราว่ายากก็น่าจะตอนกรีดอายไลเนอร์นี่แหละแต่ว่ามันไม่ยากเกินความสามารถของ Fanpage ของตู่ Soundtiss หรอกค่ะทุกคนทำได้นะคะโอเคหวังว่าวันนี้ทุกคนจะชอบกันสำหรับลุคนี้นะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ